ในยุคปัจจุบันอังกฤษประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ในฐานะเจ้าโลกกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน หลายคนอาจคิดว่าการอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วจะหมายถึงคุณภาพชีวิตที่ดี และความมั่นคงทางเศรษฐกิจแต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ขณะที่ค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้นคนจำนวนมากต้องต่อสู้กับการใช้ชีวิตที่ยากลำบาก ค่าเช่าบ้านที่เพิ่มขึ้นเกินกว่าครึ่งของรายได้เฉลี่ยต่อเดือน และการหางานที่มั่นคงกลายเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ลองจินตนาการดูว่าคุณตื่นขึ้นมาในประเทศที่ได้ชื่อว่าพัฒนาแล้ว แต่พบว่ารายได้ของคุณแทบไม่พอเลี้ยงตัวเอง ค่าของใช้จำเป็นเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปี และประชาชนจำนวนมากถูกบังคับให้ออกจากบ้านตัวเอง เพราะไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นในอังกฤษ ทำไมอังกฤษซึ่งเคยเป็นประเทศที่แข็งแกร่ง และมั่งคั่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ถึงต้องประสบกับวิกฤตที่หนักหนาเช่นนี้ เกิดอะไรขึ้นกับระบบเศรษฐกิจ และสังคมที่เคยเป็นตัวอย่างให้ประเทศอื่น ๆ หรืออังกฤษกำลังถอยหลังจนกลายเป็นประเทศด้อยพัฒนา สำหรับผู้ที่มองว่าสถานการณ์ในประเทศของตนเองเลวร้ายอยู่แล้ว บางทีอังกฤษอาจช่วยให้เราเข้าใจว่าไม่มีที่ใดในโลกที่รอดพ้นจากความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม และบางครั้งการพัฒนาแล้วอาจไม่ได้หมายถึงการอยู่ดีมีสุขเสมอไป เพื่อให้เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่นำพาอังกฤษมาถึงจุดนี้ เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปดูเส้นทางในประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ ตั้งแต่ยุครุ่งเรืองจนถึงวันที่ต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ จากดินแดนเล็กบนเกาะสู่มหาอำนาจที่ครองโลก ย้อนกลับไปในอดีตดินแดนเล็กๆ บนเกาะที่ล้อมรอบด้วยทะเล ซึ่งเรารู้จักในนามสหราชอาณาจักร เคยเป็นดินแดนที่ได้เปรียบทั้งทางภูมิศาสตร์ และทางยุทธศาสตร์ เกาะอังกฤษถูกปกป้องด้วยธรรมชาติของทะเลรอบด้านทำให้รอดพ้นจากการรุกรานของศัตรูจากทวีปยุโรป ในขณะที่พวกเขามีเพียงศึกภายในระหว่างอาณาจักรเล็กๆ อย่างอังกฤษเวลส์สกอตแลนด์และไอร์แลนด์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปชนชาติที่เคยขัดแย้งกันเหล่านี้ ก็ตระหนักว่าความสามัคคีคือกุญแจสำคัญ พวกเขารวมตัวกันเป็นสหราชอาณาจักรเพื่อสร้างอำนาจที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ใช้ภูมิศาสตร์ที่โดดเด่น และทรัพยากรทางทะเลให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่งกองเรือออกไปสำรวจโลกล่าอาณานิคม และสะสมความมั่งคั่งจากประเทศต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก ในช่วงนั้นอังกฤษเป็นเหมือนพ่อค้าที่ครองตลาดโลก พวกเขาใช้ทรัพยากรจากดินแดนอาณานิคมอย่างไร้ขีดจำกัด นำวัตถุดิบราคาถูกมาเปลี่ยนเป็นสินค้าส่งออกที่ทำกำไรมหาศาล สิ่งนี้นำไปสู่ยุคที่เรียกว่ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรม จุดเปลี่ยนสำคัญที่เปลี่ยนอังกฤษให้กลายเป็นโรงงานของโลก ลองนึกภาพว่าในช่วงเวลานั้น อังกฤษเป็นเหมือนเครื่องจักรที่ไม่มีวันหยุด พวกเขาคิดค้นเครื่องมือเครื่องจักรที่ช่วยเพิ่มผลผลิตอย่างมหาศาลในโรงงาน และเมื่อผลิตของได้มาก พวกเขาก็ขายของได้มาก รายได้มหาศาลนี้เองที่ผลักดันให้อังกฤษขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของโลก ในยุคแห่งความรุ่งเรืองนี้อังกฤษไม่เพียงแต่ครองความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ แต่ยังสร้างความแข็งแกร่งทางการเมืองและวัฒนธรรม พวกเขาส่งออกภาษาอังกฤษ ความรู้วิทยาการและแม้แต่รูปแบบการปกครองไปยังดินแดนต่างๆ ซึ่งบางส่วนยังคงส่งอิทธิพลมาถึงทุกวันนี้ แต่ไม่มีสิ่งใดในโลกที่คงอยู่ตลอดไป ความรุ่งเรืองนี้เริ่มสั่นคลอน เมื่อโลกเผชิญกับความท้าทายใหม่ ทั้งสงครามความขัดแย้งและการเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจ เหตุการณ์เหล่านี้จะถูกเล่าต่อถัดไป เมื่ออังกฤษเริ่มสูญเสียตำแหน่งผู้นำโลก และความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็กำลังจะเริ่มต้น จากจุดสูงสุดสู่จุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดในโลกที่ยั่งยืนตลอดไป แม้แต่ความยิ่งใหญ่ของอังกฤษเองก็ตาม หลังจากความรุ่งเรืองในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม และการล่าอาณานิคม สหราชอาณาจักรก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ นั่นคือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองซึ่งไม่เพียงแต่เขย่าโลก แต่ยังเขย่าฐานะของอังกฤษในฐานะผู้นำโลกด้วย สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรมนุษย์หรือความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ อังกฤษต้องจ่ายต้นทุนมหาศาลเพื่อรักษาความมั่นคงของตนเองและพันธมิตรแต่เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ประเทศกลับพบว่าความเสียหายไม่ได้ฟื้นตัวได้ง่ายๆ ไม่นานหลังจากนั้นโลกต้องเผชิญกับสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่หนักหน่วงสำหรับอังกฤษ ความเสียหายจากสงครามครั้งนี้รุนแรงยิ่งขึ้น ทั้งทางกายภาพและทางเศรษฐกิจ และเมื่อสงครามจบลง อังกฤษก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมอีกต่อไป หนึ่งในผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดจากสงคราม คือการสูญเสียอาณานิคม ประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษเริ่มประกาศเอกราชในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ว่าจะเป็นอินเดียมาเลเซียหรือประเทศในแอฟริกา สิ่งที่เคยเป็นแหล่งทรัพยากรอันล้ำค่าของอังกฤษ ก็ค่อยๆ หลุดมือไปทีละแห่ง ลองจินตนาการดูว่าหากวันหนึ่งคุณเคยมีแหล่งรายได้ที่มั่นคง และไม่รู้จักหมด แต่วันหนึ่งแหล่งเหล่านั้นค่อยๆ หายไปคุณจะทำอย่างไร นี่คือสิ่งที่อังกฤษต้องเผชิญในช่วงเวลานั้น และไม่เพียงแค่การสูญเสียอาณานิคมเท่านั้น โลกยังต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางเศรษฐกิจ เมื่ออเมริกากลายมาเป็นผู้นำเศรษฐกิจโลกแทนที่อังกฤษ การเปลี่ยนผ่านนี้ทำให้อังกฤษต้องปรับตัวในหลายมิติ แต่กลับกลายเป็นว่าการปรับตัวนั้นช้ากว่าความเปลี่ยนแปลงของโลก สงครามและการเปลี่ยนแปลงหลังสงครามโลกเป็นเหมือนคลื่นยักษ์ที่ซัดให้เรืออังกฤษเริ่มจมลงจากจุดสูงสุด การสูญเสียอาณานิคม การเสื่อมถอยของเศรษฐกิจ และการเปลี่ยนผ่านในเวทีโลกคือจุดเริ่มต้นของการเสื่อมถอย ซึ่งเป็นเพียงบทแรกของปัญหาที่อังกฤษต้องเผชิญในศตวรรษต่อมา จากจุดเริ่มต้นของความเสื่อมถอยในสงคราม โลกเดินทางสู่ยุคใหม่ที่อังกฤษต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งรายใหม่ และต้องพึ่งพากลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อความอยู่รอด เรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษ สหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปจะเผยให้เห็นว่าความพยายามฟื้นฟูนี้นำไปสู่อะไรบ้างในบทต่อไป เมื่อพี่ใหญ่เปลี่ยนบทบาท และเพื่อนบ้านกลายเป็นทางเลือก หลังจากความสูญเสียในสงครามโลกครั้งที่สอง อังกฤษพบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จากการเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรที่ครอบคลุมโลก อังกฤษต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า มหาอำนาจรายใหม่กำลังก้าวขึ้นมาบนเวทีโลกอย่างโดดเด่น และมหาอำนาจนั้นคือสหรัฐอเมริกา ในช่วงเวลานั้นอังกฤษตระหนักได้ว่า หากไม่สามารถเป็นผู้นำโลกได้เหมือนในอดีต ก็จำเป็นต้องพึ่งพาอำนาจใหม่เพื่อความอยู่รอด การสร้างความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับสหรัฐอเมริกากลายเป็นกลยุทธ์สำคัญ อังกฤษกลายเป็นพันธมิตรหลักของอเมริกาในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการทหารหรือเศรษฐกิจ แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่ข้อดี มันยังทำให้อังกฤษต้องพึ่งพาสหรัฐอย่างมากในหลาย ๆ ด้าน นโยบายของอังกฤษในช่วงเวลานั้นมักถูกมองว่าเป็นเงาของอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนการแทรกแซงทางการทหารของอเมริกาในภูมิภาคต่างๆ หรือการปฏิบัติตามนโยบายเศรษฐกิจที่สหรัฐกำหนด ตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนคือ การที่อังกฤษสนับสนุนอเมริกาในการแซงชั่นประเทศรัสเซีย แม้ว่าการแซงชั่นนั้นจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของอังกฤษเองอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในเรื่องของราคาน้ำมันและพลังงาน ในขณะเดียวกันอังกฤษก็มองหาทางเลือกใหม่ในยุโรป การเข้าร่วมสหภาพยุโรปหรือ EU กลายเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ อังกฤษหวังว่าการรวมตัวกับกลุ่มประเทศยุโรป จะช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจให้แข็งแกร่งขึ้น แต่การเข้าร่วม EU ของอังกฤษกลับไม่ราบรื่นเหมือนที่คาดหวังไว้ สหภาพยุโรปมีกฎระเบียบที่เข้มงวด และความร่วมมือที่ต้องแบ่งปันทรัพยากรระหว่างประเทศสมาชิก กลายเป็นเรื่องที่ชาวอังกฤษจำนวนมากไม่พอใจ โดยเฉพาะเมื่ออังกฤษต้องจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือประเทศในกลุ่มที่เศรษฐกิจอ่อนแอกว่าเช่นกรีซอิตาลีและสเปน ชาวอังกฤษเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องใช้เงินของเราเพื่อช่วยเหลือประเทศเหล่านี้ และถ้าการอยู่ใน EU ทำให้เราจนลง จะดีกว่าไหมถ้าเราออกมาและช่วยเหลือตัวเองแทน ในขณะที่อังกฤษพยายามเดินเกมระหว่างการพึ่งพาสหรัฐ และการอยู่ใน EU ความขัดแย้งภายในประเทศเริ่มทวีความรุนแรง ชาวอังกฤษที่มองว่าสหรัฐมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของประเทศมากเกินไป และกลุ่มที่ไม่ต้องการอยู่ในสหภาพยุโรปต่างเรียกร้องให้รัฐบาลตัดสินใจบางอย่างที่เด็ดขาด ในที่สุดความตึงเครียดนี้นำไปสู่การลงประชามติในปี 2016 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Brexit การตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่อังกฤษเลือกจะแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปอย่างสิ้นเชิง โดยหวังว่าความเป็นอิสระจะนำพาประเทศไปสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้ง แต่ Brexit ไม่ได้เป็นทางออกที่ง่ายดายอย่างที่หวัง เพราะมันไม่ได้หมายถึงแค่การออกจากสหภาพยุโรป แต่ยังหมายถึงการเผชิญกับความท้าทายใหม่ที่หนักหนากว่าเดิม ความสัมพันธ์กับทั้งสหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรปกลายเป็นทั้งโอกาสและอุปสรรคในเวลาเดียวกัน หลังจากที่อังกฤษเลือกเดินบนเส้นทางของตนเอง คำถามที่ตามมาคือ ประเทศนี้พร้อมแค่ไหนสำหรับความท้าทายที่รออยู่ เรื่องราวของวิกฤตเศรษฐกิจที่หนักหน่วง และปัญหาสังคมในยุคปัจจุบันจะถูกเล่าต่อถัดไป เศรษฐกิจร่วงหล่นและความท้าทายในชีวิตประจำวันของชาวอังกฤษ หลังจากการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของอังกฤษในช่วงสงครามโลกและเบร็กซิต ประเทศนี้ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ที่หนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม เศรษฐกิจที่เคยเป็นเครื่องจักรอันแข็งแกร่ง บัดนี้ดูเหมือนจะเริ่มมีสนิมเกาะ ความมั่งคั่งที่เคยไหลเวียน กลับกลายเป็นปัญหาที่บีบคั้นประชาชนในทุกระดับ ในปัจจุบันค่าครองชีพในอังกฤษพุ่งสูงขึ้นจนกลายเป็นปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ชาวอังกฤษต้องเผชิญกับราคาสินค้าจำเป็นเช่นอาหารน้ำมัน และพลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อัตราเงินเฟ้อที่สูงทำให้กำลังซื้อของประชาชนลดลงอย่างเห็นได้ชัด หลายครอบครัวพบว่ารายได้ที่เคยเพียงพอต่อการเลี้ยงดูคนทั้งบ้าน บัดนี้แทบจะไม่พอจ่ายค่าเช่าบ้านหรือค่าใช้จ่ายพื้นฐาน ลองนึกภาพว่าราคานมขนมปังหรือไข่ที่เป็นอาหารพื้นฐานของทุกครัวเรือน เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในเวลาเพียง2ปี ขณะที่เงินเดือนของประชาชนยังคงเท่าเดิม ไม่น่าแปลกใจที่ชาวอังกฤษจำนวนมากเริ่มหันไปพึ่งพาธนาคารอาหาร หรือแม้กระทั่งกลายเป็นคนไร้บ้าน เพราะไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ นอกจากค่าครองชีพแล้ว ราคาบ้านและค่าเช่าก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ ในเมืองใหญ่ของอังกฤษ ราคาบ้านเฉลี่ยแต่ระดับ 13 ล้านบาทไทยในปัจจุบัน ซึ่งทำให้การมีบ้านเป็นของตัวเองกลายเป็นเรื่องเกินฝันสำหรับคนรุ่นใหม่ และเมื่อราคาบ้านสูงขึ้นค่าเช่าก็พุ่งตามไปด้วย หลายคนถูกไล่ออกจากที่อยู่อาศัยและกลายเป็นคนไร้บ้าน สถิติชี้ว่าจำนวนคนไร้บ้านในอังกฤษเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 14% ต่อปี อีกหนึ่งปัญหาที่ซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจของอังกฤษคือภาระหนี้สินของรัฐบาล การกู้เงินมหาศาลในช่วงโควิด -19 ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีในตอนนั้น เพราะอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียง 0.1% แต่เมื่อโลกเผชิญกับวิกฤตรัสเซียยูเครน ราคาพลังงานและสินค้าโภคภัณฑ์ที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้อัตราดอกเบี้ยพุ่งขึ้นเป็น 50 เท่า ส่งผลให้หนี้สินของรัฐบาลอังกฤษเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เงินที่รัฐบาลต้องใช้จ่ายคืนหนี้กลับมากขึ้นทุกปี แต่รายได้จากการเก็บภาษี หรือการเติบโตทางเศรษฐกิจไม่เพียงพอที่จะชดเชยภาระนี้ได้ อังกฤษเคยมีระบบสวัสดิการที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นบริการสาธารณสุขฟรี หรือการศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล แต่ปัจจุบันงบประมาณที่ลดลงทำให้คุณภาพของบริการเหล่านี้ ตกต่ำ เช่นการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ต้องรอนานเป็นเดือนหรือในบางกรณีถึง 2 ปี เพียงเพื่อพบแพทย์เฉพาะทาง ในขณะเดียวกัน บุคลากรในระบบสาธารณสุข เช่นแพทย์และพยาบาล ก็ต้องทำงานหนักขึ้นโดยได้รับค่าตอบแทนเท่าเดิมหรือบางครั้งน้อยลง สิ่งนี้นำไปสู่ปรากฏการณ์สมองไหล ซึ่งแรงงานฝีมือสูงในอังกฤษเริ่มย้ายออกไปทำงานในประเทศอื่น เช่นออสเตรเลีย แคนาดา หรืออเมริกา ในยุคที่ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมรุมเร้า อังกฤษกลายเป็นตัวอย่างของประเทศพัฒนาแล้วที่กำลังเผชิญกับความท้าทายที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งในด้านค่าครองชีพหนี้สินสาธารณะ และคุณภาพชีวิตของประชาชน คำถามที่น่าสนใจคืออังกฤษจะหาทางออกจากวิกฤตนี้ได้อย่างไร แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสังคมอังกฤษไม่เพียงแต่สะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่ยังนำไปสู่คำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของประเทศ เรื่องราวของความเสื่อมถอยในระบบสวัสดิการ และสังคมจะถูกเล่าต่อถัดไป จากความมั่นคงที่เคยมีสู่ระบบที่เริ่มแตกสลาย อังกฤษเคยภาคภูมิใจในระบบสวัสดิการของตนเอง ทั้งด้านสาธารณสุขการศึกษาและบริการสังคม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับประชาชนทุกคน ระบบนี้เคยถูกยกย่องว่าเป็นตัวอย่างของสังคมที่มีมนุษยธรรม เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคม และสร้างโอกาสให้ทุกคนมีชีวิตที่มั่นคง แต่ในปัจจุบันความภาคภูมิใจนั้นกลับกลายเป็นความกังวลเมื่อระบบที่เคยแข็งแกร่งเริ่มแสดงสัญญาณของการเสื่อมถอย บริการสุขภาพแห่งชาติของอังกฤษหรือ NHS เป็นหนึ่งในระบบสวัสดิการที่ชาวอังกฤษภาคภูมิใจมากที่สุด ระบบนี้ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาฟรีหรือในราคาที่ต่ำมาก แต่ในวันนี้ NHS กลายเป็นระบบที่ต้องแบกรับภาระมหาศาล งบประมาณที่ลดลงการขาดแคลนบุคลากร และความต้องการบริการที่เพิ่มขึ้นทำให้การเข้ารับการรักษากลายเป็นเรื่องยาก ตัวอย่างที่ชัดเจนคือระยะเวลารอคอยสำหรับการพบแพทย์เฉพาะทางที่เพิ่มขึ้นจากไม่กี่สัปดาห์เป็นหลายเดือนหรือแม้กระทั่งเป็นปี ในบางกรณีผู้ป่วยที่รอรับการรักษาต้องเสียชีวิตก่อนที่จะได้รับการดูแล นี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่เป็นความจริงที่น่าเศร้า อีกหนึ่งปัญหาคือปรากฏการณ์สมองไหล เมื่อแพทย์และพยาบาลชาวอังกฤษเริ่มย้ายไปทำงานในประเทศที่ให้ค่าตอบแทน และสวัสดิการที่ดีกว่าเช่นออสเตรเลียแคนาดาหรืออเมริกา การขาดแคลนบุคลากรเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพของบริการสุขภาพ ไม่ใช่แค่ระบบสาธารณสุขเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ ระบบการศึกษาของอังกฤษเองก็กำลังเผชิญกับปัญหา การลดงบประมาณสนับสนุนโรงเรียนมหาวิทยาลัย และโครงการวิจัยทำให้คุณภาพการศึกษาเริ่มลดลง ครูจำนวนมากต้องรับผิดชอบนักเรียนในจำนวนที่เกินกำลัง ห้องเรียนที่เคยเต็มไปด้วยโอกาสและความหวัง กลับกลายเป็นพื้นที่ที่ขาดแคลนทรัพยากร ผลที่ตามมาคือนักเรียนรุ่นใหม่ของอังกฤษเริ่มมีข้อจำกัดในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ซึ่งในระยะยาวจะส่งผลต่อศักยภาพของประเทศในการพัฒนานวัตกรรม และแข่งขันในเวทีโลก รัฐบาลอังกฤษพยายามลดงบประมาณในส่วนของสวัสดิการเพื่อจัดการกับหนี้สาธารณะ แต่การลดงบประมาณนี้ไม่ได้แก้ปัญหาในระยะยาว กลับยิ่งเพิ่มปัญหาใหม่ เช่นการเข้าถึงบริการพื้นฐานที่ยากขึ้น ความไม่พอใจในหมู่ประชาชน และความรู้สึกถึงการถูกทอดทิ้ง ลองนึกภาพว่าหากคุณเจ็บป่วย และต้องการพบแพทย์แต่กลับต้องรอคิวนานหลายเดือนกว่าจะได้รับการรักษา หรือหากลูกหลานของคุณต้องเรียนในโรงเรียนที่มีครูไม่พอเพียง และขาดอุปกรณ์การเรียน สิ่งเหล่านี้คือความจริงที่ชาวอังกฤษจำนวนมากกำลังเผชิญ จากระบบที่เคยเป็นต้นแบบของโลก บัดนี้ระบบสวัสดิการของอังกฤษกลายเป็นเรื่องที่ต้องกังวล ไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในปัจจุบัน แต่ยังเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาของประเทศในระยะยาว คำถามสำคัญคืออังกฤษจะสามารถหาทางแก้ไข และฟื้นฟูระบบเหล่านี้ได้หรือไม่ ปัญหาในระบบสวัสดิการเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิกฤตที่ลุกลามไปทั่วสังคมอังกฤษ ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ตามมาเช่นอัตราอาชญากรรมที่เพิ่มขึ้น และความเหลื่อมล้ำที่กว้างขึ้นจะถูกพูดถึงต่อไป เมื่อสังคมเผชิญความเปลี่ยนแปลงความเหลื่อมล้ำและความท้าทาย เศรษฐกิจและระบบสวัสดิการที่เสื่อมถอยในอังกฤษ ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อปากท้องของผู้คนเท่านั้น แต่มันยังนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมในหลายมิติ ความเหลื่อมล้ำในสังคมกว้างขึ้น ช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนกลายเป็นเรื่องที่ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม และที่สำคัญที่สุดคือความไม่พอใจ และความสิ้นหวังในหมู่ประชาชนที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เมื่อผู้คนไม่มีรายได้เพียงพอจะเลี้ยงดูครอบครัว หลายคนถูกผลักให้เข้าสู่เส้นทางที่มืดมน อัตราอาชญากรรมในอังกฤษเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยสงบสุขในชนบท ตอนนี้กลับกลายเป็นจุดที่เริ่มมีการก่ออาชญากรรม เช่นการลักขโมยและการจี้ปล้น ลองนึกภาพเมืองเล็กๆ ที่เคยสงบสุข ผู้คนใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่ตอนนี้มีเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงเช่นการปล้นด้วยอาวุธเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นผลจากการที่คนจำนวนมากไม่มีหนทางหาเลี้ยงชีพที่เหมาะสม อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลต่อสังคมอังกฤษอย่างชัดเจนคือ การเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้อพยพ หลายคนมาจากประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษในอดีตเพื่อหางาน และชีวิตที่ดีกว่าในประเทศที่พัฒนาแล้ว ผู้อพยพเหล่านี้มักถูกจ้างในงานที่มีรายได้ต่ำเช่นงานก่อสร้าง งานในร้านอาหารหรือการทำความสะอาด ซึ่งงานเหล่านี้ไม่ดึงดูดคนอังกฤษพื้นเมือง เพราะค่าจ้างต่ำเกินไปแต่ปัญหาคือ ในขณะที่ผู้อพยพทำงานเพื่อเลี้ยงตัวเอง พวกเขาก็ยังเผชิญความยากลำบาก เนื่องจากค่าครองชีพที่สูงทำให้ลูกหลานของพวกเขาบางคนต้องเข้าสู่เส้นทางที่ไม่ถูกต้อง ช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนในอังกฤษกว้างขึ้นอย่างชัดเจน คนร่ำรวยสามารถใช้ชีวิตที่หรูหราในเมืองใหญ่ แต่คนส่วนใหญ่กลับต้องต่อสู้กับค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่สูงขึ้นทุกวัน บางครอบครัวไม่สามารถจ่ายค่าที่อยู่อาศัย และต้องย้ายไปยังพื้นที่ที่ห่างไกล ซึ่งมักขาดโอกาสทางเศรษฐกิจและการศึกษา ปัญหาความเหลื่อมล้ำนี้ส่งผลต่อความรู้สึกของประชาชน พวกเขารู้สึกว่าถูกทอดทิ้งจากรัฐบาล และระบบที่เคยช่วยเหลือพวกเขาในอดีตกลับกลายเป็นอุปสรรค ในอดีตคนอังกฤษสามารถมีชีวิตที่มั่นคงได้ด้วยงานเดียว แต่ในปัจจุบันหลายครอบครัวต้องพึ่งพางานพาร์ทไทม์หรือทำงานเพิ่มขึ้นหลายชั่วโมงเพียงเพื่อจะอยู่รอด หลายคนไม่มีวันหยุดพักร้อน หรือแม้กระทั่งเวลาที่จะอยู่กับครอบครัว ทั้งหมดนี้นำไปสู่ความไม่พอใจในหมู่ประชาชน ความไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล และการประท้วงในหลายพื้นที่ ชาวอังกฤษเริ่มถามคำถามว่าอนาคตของเราอยู่ที่ไหน และใครจะช่วยพาเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมในอังกฤษสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบจากเศรษฐกิจที่เสื่อมถอย และระบบที่ไม่สามารถรองรับประชากรในยุคปัจจุบันได้ มันไม่เพียงแต่เป็นปัญหาของปากท้อง แต่ยังเป็นปัญหาของจิตใจ และความหวังในอนาคตของผู้คน คำถามสำคัญคืออังกฤษจะสามารถฟื้นตัวและก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ได้หรือไม่ หรือประเทศนี้จะต้องตกอยู่ในวงจรปัญหาเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องราวของอนาคตอังกฤษ และแนวทางแก้ไขปัญหาจะถูกเล่าต่อในบทสุดท้าย อนาคตของอังกฤษจะมุ่งหน้าไปทางใด หลังจากสำรวจเรื่องราวของอังกฤษในมิติประวัติศาสตร์เศรษฐกิจและสังคม เราอาจตั้งคำถามสำคัญว่าอนาคตของประเทศนี้ จะมุ่งหน้าไปในทิศทางใด อังกฤษเคยเป็นประเทศที่มีความรุ่งเรืองและมั่นคงที่สุดในโลก แต่ปัจจุบันกลับต้องต่อสู้กับความท้าทายหลากหลายด้าน ทั้งภายในและภายนอก สิ่งนี้นำมาสู่คำถามสำคัญว่าอังกฤษจะสามารถฟื้นตัว และกลับมาสู่จุดสูงสุดอีกครั้งได้หรือไม่ หนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือ การจัดการเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญปัญหาอย่างรุนแรง หนี้สาธารณะของอังกฤษเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลต้องเผชิญกับคำถามที่ยากลำบากว่าจะลดการใช้จ่ายอย่างไร โดยไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนที่ได้รับผลกระทบอยู่แล้ว นอกจากนี้การแข่งขันในเวทีเศรษฐกิจโลกยังคงเป็นความท้าทายสำคัญ การพึ่งพาเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา และความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นกับสหภาพยุโรปทำให้เกิดคำถามว่าอังกฤษจะสร้างความสมดุลในความสัมพันธ์เหล่านี้ ได้อย่างไรเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเอง การแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมเป็นสิ่งสำคัญ หากอังกฤษไม่สามารถลดช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนได้ ความไม่พอใจในหมู่ประชาชนจะเพิ่มขึ้นและอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในสังคมที่รุนแรงขึ้น อีกประเด็นหนึ่งคือการสร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่ การลงทุนในระบบการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะ และความรู้ของคนรุ่นต่อไปจะเป็นกุญแจสำคัญในการพาประเทศไปข้างหน้า แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัฐบาลให้ความสำคัญกับนโยบายที่มองการไกลมากกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน อังกฤษต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตรัสเซียยูเครน ที่ส่งผลต่อราคาพลังงานและการค้า หรือการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศที่มีผลต่อเศรษฐกิจ และชีวิตประจำวันของประชาชน การสร้างบทบาทใหม่ในเวทีโลกหลังเบร็กซิตจะเป็นสิ่งสำคัญ อังกฤษจะสามารถสร้างพันธมิตรใหม่ หรือฟื้นฟูความสัมพันธ์กับสหภาพยุโรปได้หรือไม่ หรือจะพึ่งพาสหรัฐต่อไปในฐานะพันธมิตรหลัก แม้จะมีความท้าทายมากมาย แต่อนาคตของอังกฤษไม่ได้มีแต่ความมืดมน ประเทศนี้ยังคงมีจุดแข็งเช่นการเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของโลก ความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความสามารถในการปรับตัวของประชาชน หากรัฐบาลสามารถดำเนินนโยบายที่เน้นการสร้างความยั่งยืน และการพัฒนาในระยะยาว เช่นการลงทุนในพลังงานสะอาด การสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก และการพัฒนานวัตกรรม อังกฤษอาจกลับมายืนหยัดในฐานะประเทศที่มีความแข็งแกร่งอีกครั้ง อนาคตของอังกฤษขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในวันนี้ หากรัฐบาลสามารถมองการไกล และแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ อังกฤษยังคงมีศักยภาพที่จะฟื้นตัว และเป็นผู้นำในโลกที่เปลี่ยนแปลงได้ แต่หากปล่อยให้ปัญหาดำเนินไปโดยไม่แก้ไข ประเทศนี้อาจถอยหลังสู่สถานะที่ด้อยพัฒนาในที่สุด คำถามสำคัญที่ยังคงอยู่คือ อังกฤษจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร และประชาชนจะมีบทบาทในการผลักดันประเทศไปสู่อนาคตที่ดีกว่าได้อย่างไร เรื่องราวเหล่านี้เป็นบทเรียนสำคัญที่ไม่เพียงสะท้อนถึงอังกฤษ แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของโลกในยุคที่เต็มไปด้วยความท้าทาย บทเรียนจากความรุ่งเรืองสู่ความเปลี่ยนแปลง เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่เส้นทางของอังกฤษ ตั้งแต่วันที่ประเทศนี้เป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จนถึงวันที่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่ซับซ้อน เราจะเห็นบทเรียนสำคัญหลายประการ อังกฤษเป็นตัวอย่างของประเทศที่ผ่านทั้งความรุ่งเรืองและความเสื่อมถอย เป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกยุคใหม่ จากยุคที่อังกฤษครองโลกในฐานะผู้นำการล่าอาณานิคม และการปฏิวัติอุตสาหกรรม สู่ยุคสงครามโลกที่สร้างความเสียหายมหาศาล และในที่สุดการตัดสินใจที่สำคัญอย่างเบร็กซิตที่เปลี่ยนเส้นทางอนาคตของประเทศ ช่วงเวลาทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความเปราะบางของประเทศที่เคยเป็นมหาอำนาจ ในอดีตความสำเร็จของอังกฤษมาจากความสามารถในการปรับตัว ความคิดสร้างสรรค์และการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด การรวมตัวกันของดินแดนเล็กๆ บนเกาะอังกฤษ และการสร้างอาณาจักรที่ครอบคลุมทั่วโลก คือผลลัพธ์ของความร่วมมือและการมองการไกล แต่ในขณะเดียวกันการพึ่งพาทรัพยากรจากอาณานิคม และการมุ่งสร้างอำนาจอย่างไม่หยุดยั้ง กลับทำให้ประเทศนี้เปราะบางเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไป ความสำเร็จในอดีตกลายเป็นบทเรียนว่าการพึ่งพาสิ่งภายนอกมากเกินไป อาจนำไปสู่ความเสี่ยงในระยะยาว ความเปลี่ยนแปลงในโลกหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สอนให้อังกฤษเรียนรู้ว่าการแข่งขันในเวทีโลกไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป เมื่อมหาอำนาจใหม่อย่างสหรัฐอเมริกาก้าวขึ้นมา และอาณานิคมทั่วโลกเริ่มประกาศเอกราช อังกฤษต้องเผชิญกับโลกที่ไม่มีความได้เปรียบเหมือนเดิม การตัดสินใจถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปหรือ Brexit เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าความต้องการของประชาชนที่จะควบคุมอนาคตของตนเอง อาจนำไปสู่ผลกระทบที่ไม่คาดคิด เมื่อความหวังที่ว่าจะนำพาประเทศกลับมาสู่ความรุ่งเรือง กลายเป็นความท้าทายใหม่ที่ซับซ้อน วันนี้อังกฤษกำลังอยู่บนทางแยกสำคัญ อนาคตของประเทศนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการหวนคืนสู่ความรุ่งเรืองในอดีต แต่เป็นการสร้างเส้นทางใหม่ที่เหมาะสมกับโลกยุคปัจจุบัน การลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ การปรับปรุงระบบสวัสดิการ และการสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ จะเป็นกุญแจสำคัญในการพาประเทศไปข้างหน้า เมื่อมองกลับมาที่บทเรียนของอังกฤษ เราอาจถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ประเทศหนึ่งยืนหยัดได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลง และเราสามารถนำบทเรียนเหล่านี้มาปรับใช้กับประเทศของเราเองได้อย่างไร อังกฤษยังคงเป็นประเทศที่มีศักยภาพและบทบาทสำคัญในเวทีโลก แต่ความสำเร็จในอนาคตจะขึ้นอยู่กับการยอมรับความเปลี่ยนแปลง และการสร้างสมดุลระหว่างการรักษาเอกลักษณ์ของตนเอง และการร่วมมือกับโลกภายนอก เรื่องราวของอังกฤษแสดงให้เห็นว่า แม้ในวันที่มืดมนที่สุดประเทศหนึ่งสามารถลุกขึ้นมาได้ หากพวกเขามีความมุ่งมั่นและกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งนี้ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของอังกฤษเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่จะเรียนรู้จากอดีตเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า